มา หนูเจออันนี้ที่ดึงออกมาเสร็จแล้วไอ้แมลงสาบก็จะเกาะเร็วเราทำคลิปแกล้งป๊าป๊ากันป๊าแกล้งมาม่ามาเยอะแล้ว
ไหน เหรอ ป๊าป๊ากลัวแมงสาบใช่
ใช่
เออซื้อไปเดี๋ยวออกไปหน้าร้านเลยอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวจ่ายตังค์แล้วออกไปหน้าร้านเลยโอเคปะ
ว่ากลัวแมลงสาบตัวใหญ่ ไม่ใช่หนูเกา
ไปเดี๋ยวเลือกซื้อของให้เสร็จก่อนนะ
เดี๋ยวเราไปแกล้งป๊าป๊า ป๊าป๊า
เนี่ยเจ้าของกระเป๋าเลยนะเนี่ย
ฝรั่งดึง
เอาแกล้งป้าแน่เลยฮะ อะโถ แค่เนี้ยเหรออ้ายตกใจอ้ายตกใจจังเลย
ป๊าป๊าไม่
เออตกใจ วันหลังอ่ะต้องเนียนกว่านี้ดิ
เป็นไง ไหนเรามาดูก่อนเอามาดูก่อน
ให้น้องเกรนเฮ้ยเดี๋ยวน้องเกณฑ์ร้องไห้อ่ะลองดูลองดู
นี่
น้องเกณฑ์
ใส่เก็บก่อน
ขนมค่ะ
ดูซิดูซิ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ไป
น้องเกณฑ์อ่ะ
ดึงหน่อย
ไหนดึงไหนดึง
ดึงนี่ก่อน
ดึงอันนี้ดึงหมากฝรั่งก่อนลูก
ดึงหมากฝรั่งก่อน
ดึงมาดึงออกมาเลยดึงออกมา ดึงแรงๆดึงแรงๆลูกดึงจับดีๆจับนิ่งๆอ่ะดึงแรงๆดึงตรงนี้ดึง
ว้ายเฮ้ย
ไม่กลัว
ไม่กลัวชอบ
กลัวไหมน้องเกณฑ์กลัวไหมครับ
กลายเป็นชอบเลย
กลัวไหมลูก
ไม่มีใครกลัว
กลัวไหม
ไม่กลัวเลยคราวที่แล้วหนูโดน
ไม่กลัวเลย อันนี้แนะนำก่อนนะคะน้องเกลนนะคะน้องเกลน say hi ก่อนแล้ว
สวัสดีครับก่อนน้องเกณฑ์ ไหนสวัสดีครับหล่อๆก่อน
น่ารัก
สวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับยังไงครับ
กลายเป็นชอบ
สวัสดีคร
สวัสดีครับก่อนัสวัสดีค่ะ
บ เอ้ยน่ารักมากเลยอันนี้น้องเกลนนี่เรามาเที่ยวด้วยกันนะคะ
ทำไมไม่เห็นมีใครกลัวเลยอ่ะ ไม่มีใครกลัวแล้วแกล้งไม่สน
เขารู้อยู่แล้วนี่น้องเกณฑ์มาดูแล้ว
หนูต้องแบบเนียนๆหน่อยให้เป็นถือให้เขาขอเองได้ไหมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวกายไปเกณฑ์ไปแกล้งน้องกายละกัน นี่น้องเกณฑ์ก็แบบว่ากวนมากเลย
นอนเต็มที่แล้วไง
คืนนี้ป๊าป๊ามาม้าศึกหนักเลยค่ะ น้องเกดเดี๋ยวเอากลับไปแกล้งน้องกายโอเคปะ
โอเค
<laughs>
ไปแน่
ต้องเนียนๆ
น้องกายอะไม่รู้เรื่องหรอก
ต้องวางไว้ต้องวางไว้อย่างนี้แล้วก็ให้เขาหยิบเองเข้าใจเปล่า